สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเบาสบาย พื้นที่แห่งความสงบที่จะช่วยชำระล้างจิตใจของท่านให้เบาและสบาย พร้อมรับฟังเรื่องราวชีวิตที่สอดแทรกหลักธรรมะแบบง่ายๆ ที่นำไปใช้ได้จริง เคยเป็นไหมครับ ช่วงเวลาที่เราล้มตัวลงนอน หลังจากผ่านพ้นวันอันยาวนาน ร่างกายสัมผัสที่นอนนุ่มๆ แต่ทำไมหัวใจมันกลับรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนมีก้อนหินที่มองไม่เห็นทับอยู่กลางอก บางคืนเราอาจจะนอนเอามือก่ายหน้าผาก ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วความคิดต่างๆ ก็เริ่มวิ่งพล่านเข้ามาในหัว ทั้งเรื่องงานที่ยังคั่งค้าง เรื่องลูกหลานที่ทำให้เป็นห่วง หรือแม้แต่คำพูดไม่ดีของใครบางคนที่บังเอิญได้ยินมาเมื่อตอนกลางวัน ยิ่งเราอายุมากขึ้น ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ดูเหมือนจะแถมแว่นตาหนาเตอะมาให้เราสวมใส่โดยไม่รู้ตัว แว่นตาคู่นี้แปลกนะครับ เพราะมันมักจะทำให้เรามองเห็นแต่ฝุ่นผงและรอยร้าวในชีวิตชัดเจนเหลือเกิน จนบางครั้งเราเผลอลืมไปว่า ท้องฟ้าวันนี้สวยแค่ไหน หรือข้าวแกงมื้อเที่ยงรสชาติกลมกล่อมเพียงใด วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแว่นตา หรือเปลี่ยนเลนส์ที่เราใช้มองโลก ที่อาจจะช่วยเปลี่ยนคืนวันที่หนักอึ้งให้กลายเป็นความเบาสบายได้อย่างไม่น่าเชื่อ และวิธีที่ว่านี้เริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่ 3 ข้อเท่านั้นเองครับ ลองมาฟังกันดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงวิธีแก้ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของใจเราก่อน ลองจินตนาการตามผมนะครับ สมมุติว่าชีวิตเราเหมือนการขับรถทางไกล ช่วงวัยหนุ่มสาว เราขับรถด้วยความเร็ว มองไปข้างหน้าด้วยความหวังและความฝัน แต่เมื่อเราเดินทางมาถึงวัยเลข 4 หรือเลข 5 กระจกหน้ารถของเราเริ่มมีรอยขีดข่วน มีคราบฝุ่นเกาะแน่นจากการเดินทางฝ่าลมฝนมาอย่างยาวนาน ในทางจิตวิทยา เขาบอกว่าสมองของมนุษย์เราถูกออกแบบมาให้ช่างสังเกตเรื่องร้ายๆ มากกว่าเรื่องดีๆ มากกว่าเรื่องดีเสมอครับ มันเป็นสัญชาตญาณความอยู่รอดที่ติดตัวมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ที่ต้องคอยระแวดระวังภัย เสือหรือสัตว์ร้าย แต่ในยุคปัจจุบัน เสือเหล่านั้นกลายร่างเป็นใบแจ้งหนี้ เจ้านายขี้บ่น หรือปัญหาสุขภาพที่เริ่มถามหา เมื่อเราอายุมากขึ้น เรามักจะเผลอใช้เลนส์ขยายความทุกข์ส่องดูชีวิตตัวเองครับ เราจำได้แม่นเลยว่า วันนี้ใครเดินชนเราแล้วไม่ขอโทษ แต่เรากลับจำไม่ได้ว่ารปภ. ที่หน้าประตูยิ้มทักทายเราอย่างสดใสแค่ไหน เราจำความปวดเมื่อยที่หลังได้ชัดเจน แต่เราลืมความรู้สึกสดชื่นตอนได้ดื่มน้ำเย็นๆ แก้วแรกของวัน หลักธรรมท่านเรียกว่า อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นครับ เราไปยึดเอาอารมณ์ขุ่นมัวเหล่านั้นมาเป็นของเรา แบกมันไว้เหมือนคนแบกถุงขยะเดินไปมา ยิ่งนานวัน ถุงขยะนี้ก็ยิ่งส่งกลิ่นเหม็นรบกวนใจ ทำให้เรามองโลกใบเดิมด้วยความรู้สึกที่หม่นหมองลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมโลกนี้มันช่างอยู่ยากเหลือเกิน หรือทำไมความสุขมันหายากจัง ทั้งที่จริงๆ แล้ว โลกอาจจะไม่ได้โหดร้ายขึ้นหรอกครับ แต่เป็นเพราะกระจกตาของเราต่างหากที่มันขุ่นมัวจนแสงสว่างส่องเข้ามาไม่ถึงใจ ส่วนที่ 2 จุดเปลี่ยนที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ที่ตัวผมเองก็ตกอยู่ในภาวะที่มองไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเพลียใจ ไม่อยากลุกจากที่นอน รู้สึกว่าชีวิตมันวนลูปอยู่กับปัญหาเดิมๆ ที่แก้ไม่ตก จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้มีโอกาสไปสนทนากับคุณลุงท่านหนึ่ง ท่านเป็นอดีตผู้บริหารที่เคยผ่านวิกฤตชีวิตมาอย่างโชกโชน ตอนนี้ท่านเกษียณแล้ว แต่ใบหน้าของท่านกลับดูผ่องใส แววตามีประกายแห่งความสุขอย่างประหลาด ผมถามท่านว่า เคล็ดลับความสุขของคุณลุงคืออะไรครับ ในวัยที่ร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนก่อน และลูกหลานก็ต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว คุณลุงยิ้มแล้วหยิบสมุดเล่มเล็กๆ เก่าๆ ขึ้นมาเล่มหนึ่ง ท่านบอกว่า เคล็ดลับของลุงอยู่ที่สมุดเล่มนี้ ลุงเรียกมันว่า สมุดบัญชีกำไรชีวิต ท่านอธิบายให้ฟังครับว่า คนเราส่วนใหญ่ชอบทำบัญชีความทุกข์ จดจำแต่สิ่งที่ขาดหาย สิ่งที่ผิดพลาด แต่ไม่เคยลงบัญชีกำไรที่เราได้รับในแต่ละวันเลย ลุงจึงตั้งกฎกับตัวเองว่า ก่อนนอนทุกคืน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน หรือเจอเรื่องร้ายมาเพียงใด ต้องหาสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ได้อย่างน้อย 3 อย่าง แล้วจดลงไป ต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในวันนั้นนะ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ตอนแรกที่ฟัง ผมก็คิดในใจว่า แค่จด 3 อย่างเนี่ยนะ มันจะไปช่วยอะไรได้ ปัญหาหนี้สิน ปัญหาสุขภาพ มันไม่ได้หายไปสักหน่อย แต่คุณลุงเหมือนจะอ่านใจผมออก ท่านบอกว่า ใช่ ปัญหามันไม่หายไปหรอกพ่อหนุ่ม เหมือนกับที่เราห้ามฝนไม่ให้ตกได้นั่นแหละ แต่การจดบันทึกนี้มันคือการเปลี่ยนจากการมองหาพายุ ไปมองหาร่มที่เราพอจะมีอยู่ มันคือการฝึกกล้ามเนื้อของใจ ให้รู้จักมองเห็นดอกไม้เล็กๆ ที่ขึ้นอยู่ริมทาง แม้ในวันที่ถนนขรุขระที่สุด คำพูดนั้นสะกิดใจผมอย่างจังครับ มันคือการเปลี่ยนเลนส์มองโลกจริงๆ ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าโลกสวย แต่คือการฝึกให้เราเห็นความจริงให้ครบทุกด้าน ไม่ใช่เห็นแต่ด้านที่มืดมิดเพียงอย่างเดียว ส่วนที่ 3 ความยากของการเริ่มต้นและศัตรูที่มองไม่เห็น คืนแรกหลังจากที่คุยกับคุณลุง ผมกลับบ้านด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยม หยิบสมุดเล่มหนึ่งมาวางไว้ข้างหัวเตียง ปากกาพร้อม เตรียมตัวจะเขียนกำไรชีวิต 3 ข้อของตัวเอง แต่เชื่อไหมครับคุณผู้ฟัง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความว่างเปล่า ผมนั่งจ้องกระดาษขาวๆอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ในหัวมันตื้อไปหมด พยายามนึกว่าวันนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง แต่มันกลับนึกไม่ออกเลย สมองฝ่ายร้ายมันคอยแต่จะตะโกนแย้งขึ้นมาว่า วันนี้โดนเจ้านายตำหนิมานะ ลืมหรือเปล่า วันนี้รถติดจะตาย เสียเวลาไปตั้งเยอะ วันนี้อาหารกลางวันก็ไม่อร่อย มันมีแต่เรื่องลบๆ ผุดขึ้นมาเต็มไปหมด จนผมเริ่มรู้สึกหงุดหงิดตัวเอง นี่แหละครับ คือความยากของการเริ่มต้น เหมือนเครื่องยนต์ที่จอดทิ้งไว้นาน พอจะสตาร์ททีก็ติดยากหน่อย ใจของเราที่คุ้นชินกับการจับผิด คุ้นชินกับการมองเห็นปัญหา พอถูกบังคับให้มองหาความดีงาม มันเลยต่อต้าน เหมือนเราบังคับคนถนัดขวาให้ไปเขียนหนังสือด้วยมือซ้าย มันจะรู้สึกฝืนๆ เก้ก้ากัง และรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา ในทางจิตวิทยา เขาเรียกสิ่งนี้ว่า ความลำเอียงของสมองที่พยายามจะปกป้องเราจากความเปลี่ยนแปลง แต่ในทางธรรม นี่คือนิวรณ์หรือเครื่องกั้นความดีครับ ความฟุ้งซ่านและความรำคาญใจที่เกิดขึ้น เพราะเรากำลังพยายามจะทวนกระแสน้ำ แต่ในวินาทีที่ผมกำลังจะถอดใจ ปิดสมุดแล้วล้มตัวลงนอนด้วยความหงุดหงิดนั่นเอง สายตาผมเหลือบไปเห็นแก้วน้ำที่วางอยู่ข้างเตียง เป็นน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาที่ภรรยาผมเตรียมไว้ให้ทุกคืนก่อนนอน วินาทีนั้นความคิดบางอย่างก็แวบเข้ามา เอ๊ะ วันนี้เรามีน้ำสะอาดดื่มนี่นา มันดูเป็นเรื่องธรรมดามากใช่ไหมครับ เรื่องเล็กน้อยจนเรามองข้ามไปทุกวัน แต่ถ้าวันไหนเราไม่มีน้ำดื่มล่ะ ความคิดนี้จุดประกายเล็กๆขึ้นมา ผมจรดปากกาเขียนข้อที่หนึ่งลงไปว่า ขอบคุณที่มีน้ำดื่มแก้กระหายในคืนนี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการไขประตูที่ปิดตายมานานครับ ส่วนที่ 4 การทำงานของสมองกับเกมล่าสมบัติในชีวิตจริง หลังจากคืนแรกที่ผมเขียนขอบคุณน้ำดื่มแก้วนั้นลงไป เชื่อไหมครับว่า คืนต่อๆมา มันก็ยังไม่ได้ง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเสียทีเดียว บางวันผมก็นั่งนึกนานเหมือนกันกว่าจะครบ3ข้อ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันเริ่มเกิดขึ้น หลังจากผมทำต่อเนื่องมาได้สักประมาณ 2 สัปดาห์ครับ ผมเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเอง ไม่ใช่ตอนก่อนนอนนะครับ แต่เป็นตอนกลางวันแสกๆนี่แหละ ปกติเวลาผมขับรถไปทำงาน สายตาผมมักจะกวาดไปเห็นแต่สิ่งที่ขัดใจ รถคันนั้นปาดหน้า ไฟจราจรแยกนี้ติดนาน ถนนตรงนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่พอผมรู้ตัวว่า คืนนี้ฉันต้องมีสามเรื่องไปเขียนลงสมุด สมองของผมมันเริ่มทำงานต่างออกไปครับ มันเริ่มสอดส่ายสายตาหาวัตถุดิบตั้งแต่เช้า เหมือนเราได้รับมอบหมายให้เล่นเกมล่าสมบัติ โดยที่เราต้องสะสมแต้มความดีงามให้ครบก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ในทางจิตวิทยา เขาอธิบายเรื่องนี้ว่า สมองของคนเรามีระบบคัดกรองข้อมูลครับ ถ้าเราตั้งโจทย์ให้สมองมองหาสีแดง เราก็จะเห็นแต่รถสีแดงเต็มถนนไปหมด ทั้งที่เมื่อก่อนเราไม่เคยสังเกต หลักการเดียวกันเลยครับ พอผมตั้งโจทย์กับสมองว่า จงมองหาสิ่งดีๆ สมองก็เริ่มทำหน้าที่เป็นตากล้องมืออาชีพ ที่คอยซูมเข้าไปหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ โดยอัตโนมัติ จู่ๆ ผมก็เห็นว่าต้นไม้หน้าออฟฟิศออกดอกสีเหลืองสวยมาก ทั้งที่เดินผ่านทุกวันไม่เคยเห็น ผมได้ยินเสียงหัวเราะของน้องๆ ในที่ทำงาน แล้วรู้สึกสดชื่น แทนที่จะรู้สึกหนวกหู หรือแม้แต่มื้อเที่ยงที่ร้านเดิม ป้าคนขายตักแกงให้เยอะกว่าปกติ ผมก็รีบ memory เก็บไว้ในใจทันทีว่า เสร็จฉันละ ได้แล้วหนึ่งข้อสำหรับคืนนี้ หลักธรรมข้อนี้คือการเจริญสติในรูปแบบที่จับต้องได้ง่ายที่สุดครับ คือการดึงจิตให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และเลือกมองโลกตามความเป็นจริงในมุมที่เป็นกุศล พอเราเปลี่ยนจากการจ้องจับผิดมาเป็นจ้องจับถูก โลกใบเดิมที่เคยดูหม่นหมอง ก็เริ่มมีสีสันสดใสขึ้นมาทีละนิด โดยที่เราไม่ต้องย้ายบ้านหนีไปไหนเลยครับ ส่วนที่ 5 บททดสอบในวันที่พายุเข้า แน่นอนครับว่า ชีวิตคนเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกวัน หลังจากที่ผมเริ่มรู้สึกสนุกกับการมองหาความสุขได้สักพัก บททดสอบใหญ่ก็เข้ามาท้าทายครับ วันนั้นเป็นวันที่แย่ที่สุดในรอบเดือนเลยก็ว่าได้ ผมมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานอย่างรุนแรง แถมขากลับบ้าน รถคู่ใจดันมายางแตกกลางทางตอนฝนตกปรอยๆ อีก วินาทีที่ยืนรอช่างซ่อมรถอยู่ข้างถนน เนื้อตัวเปียกปอน อารมณ์ผมนี่เดือดปุดๆ เหมือนภูเขาไฟระเบิด ความคิดลบๆ ถาโถมเข้ามา ทำไมต้องเป็นวันนี้นะ ทำไมชีวิตมันซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้ ผมกลับถึงบ้านด้วยความอ่อนล้าทั้งกายและใจ โยนกระเป๋าลงบนโซฟาด้วยความหงุดหงิด แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นสมุดเล่มเล็กที่หัวเตียง ความรู้สึกแรกคือ วันนี้ของงดสักวันเถอะ ไม่มีอารมณ์จะขอบคุณอะไรทั้งนั้นแหละ ผมอยากจะล้มตัวลงนอน แล้วปล่อยให้วันแย่ๆนี้ผ่านไป แต่คำพูดของคุณลุงก็ลอยเข้ามาในหัวครับ ยิ่งวันที่ถนนครุขระ ยิ่งต้องมองหาดอกไม้ริมทาง ผมเลยกัดฟันหยิบปากกาขึ้นมา ทั้งที่ในใจยังขุ่นมัว ผมถามตัวเองว่า ในความโชคร้ายวันนี้มีอะไรที่ดีอยู่บ้างไหม นั่งนิ่งอยู่นานครับ จนกระทั่งความคิดหนึ่งแวบเข้ามา โชคดีนะ ที่ยางมาแตกตรงที่มีไฟส่องสว่าง ถ้าไปแตกตรงทางเปลี่ยวเมื่อกี้ คงแย่กว่านี้แน่ ผมเขียนข้อแรกลงไป มือเริ่มสั่นน้อยลง ความคิดที่สองตามมา ขอบคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์คนนั้น ที่อุตส่าห์จอดถามและช่วยโทรตามช่างให้ ไม่งั้นคงยืนมืดแปดด้านอยู่อีกนาน และข้อสุดท้าย ขอบคุณที่กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย ได้มานอนบนเตียงนุ่มๆนี้ แทนที่จะต้องนอนเฝ้ารถอยู่ข้างทาง เชื่อไหมครับ พอเขียนจบ3ข้อ ความรู้สึกหนักอึ้งในอก มันเบาบางลงอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่ว่าปัญหาหายไปนะครับ ผมยังต้องเสียเงินซ่อมรถ และพรุ่งนี้ก็ยังต้องไปเคลียร์กับเพื่อนร่วมงาน แต่ไฟโทสะที่เผาใจผมอยู่เมื่อกี้ มันถูกน้ำเย็นๆราดลงไปจนมอดดับ เราเริ่มเห็นมุมมองใหม่ว่าจริงๆแล้ว ในเรื่องร้ายๆ มันก็ยังมีความเมตตาของโลกซ่อนอยู่ การขอบคุณในวันที่แย่จึงไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการดึงสติให้เราเห็นว่า เรายังโชคดีแค่ไหนที่ผ่านมันมาได้ ส่วนที่ 6 ผลลัพธ์ที่หยั่งรากลึก หลังจากผ่านคืนวันอันเลวร้ายนั้นมาได้ ผมก็ทำสิ่งนี้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นกิจวัตร เหมือนการแปรงฟันก่อนนอน ถ้าวันไหนไม่ได้ทำจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป ผ่านไป 3 เดือน สิ่งที่ผมได้รับมันเกินกว่าคำว่า มองโลกในแง่ดีไปมากครับ แต่มันคือความเบาสบายที่เกิดขึ้นจากข้างในจริงๆ สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือ คุณภาพการนอนหลับครับ จากที่เคยนอนก่ายหน้าผาก คิดกังวลเรื่องวันพรุ่งนี้ กลายเป็นว่าจิตสุดท้ายก่อนหลับของผม ถูกเติมเต็มด้วยเรื่องราวดีๆ ความรู้สึกขอบคุณ มันเหมือนคลื่นความถี่ที่นุ่มนวลกล่อมให้ใจเราสงบลง สารแห่งความเครียดลดลงทำให้หลับลึกและตื่นมาด้วยความสดชื่นไม่เพลียเหมือนก่อน และผลพลอยได้ที่สำคัญที่สุดคือคนรอบข้างครับ ภรรยาทักผมว่า เดี๋ยวนี้คุณดูใจเย็นขึ้นนะ ไม่ค่อยบ่นจุกจิกเหมือนเมื่อก่อน ผมเพิ่งรู้ตัวว่า เมื่อใจเราเต็มไปด้วยคำขอบคุณ มันไม่มีที่ว่างเหลือให้คำบ่นครับ เราเลิกคาดหวังว่าคนอื่นต้องทำดีกับเรา แต่เรากลับมองเห็นความดีที่เขาทำให้เราแทน หลักธรรมท่านเรียกว่า สันโดษหรือความพอใจในสิ่งที่มีครับ เมื่อก่อนเราวิ่งวุ่นไขว่คว้าหาความสุขจากสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ตอนนี้เราค้นพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลสุดขอบฟ้า แต่มันซ่อนอยู่ในแก้วกาแฟหอมๆ ในรอยยิ้มของลูก หรือในลมหายใจเข้าออกที่โล่งสบายของเรานี่เอง เรากลายเป็นคนรวยความสุขโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท หัวใจที่เคยแบกภูเขาไว้ทั้งลูก ตอนนี้เหมือนได้วางมันลง แล้วหยิบเอาก้อนหินแห่งความกังวลออกไปทีละก้อน จนเหลือแต่ความเบา เหมือนขนนนกที่พร้อมจะลอยไปตามลม นี่แหละครับ คืออานุภาพของการเปลี่ยนเลนส์มองโลก เพียงแค่วันละ3ข้อเท่านั้นเอง ส่วนที่ 7 บทสรุปแห่งความสุขที่สร้างได้ด้วยมือเรา คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าเราต้องทำตัวเป็นคนโลกสวยที่ไม่รับรู้ปัญหา หรือยิ้มให้กับความทุกข์ระทมนะครับ แต่แก่นแท้ของการขอบคุณวันละ3อย่าง คือการจัดระเบียบใจของเราใหม่ ในวัยที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึงจุดนี้ เราต่างรู้ดีว่า เวลาในชีวิตนั้นมีค่าเกินกว่าจะปล่อยให้ผ่านไปกับความขุ่นรัว ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าชีวิตของเราเปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่ง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เราอาจจะเผลอสะสมข้าวของที่ไม่ได้ใช้ สะสมความทรงจำที่เจ็บปวด หรือแบกความกังวลไว้จนบ้านรกไปหมด การเขียนขอบคุณในทุกค่ำคืน ก็เปรียบเสมือนการที่เราค่อยๆเปิดหน้าต่าง กวาดฝุ่นละอองออกไป และจัดวางแจกันดอกไม้ใบสวยลงบนโต๊ะรับแขก แม้มันจะเป็นเพียงดอกไม้ดอกเล็กๆ แต่ความสดชื่นของมันก็เพียงพอที่จะทำให้บ้านทั้งหลังดูน่าอยู่ขึ้น ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องออกไปตามหาไกลสุดขอบฟ้า และไม่ได้รออยู่ที่ปลายทางเมื่อเราประสบความสำเร็จหรือเกษียณอายุแล้วเท่านั้น แต่ความสุขซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบในระหว่างทางของชีวิตครับ มันซ่อนอยู่ในรสชาติของกาแฟแก้วโปรด ในแสงแดดอุ่นๆยามเช้า ในคำทักทายของเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่ในลมหายใจเข้าออกที่ยังสม่ำเสมอของเรา วันนี้ผมอยากเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่าน ลองมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับตัวเองดูนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อหา ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล เพียงแค่คืนนี้ก่อนที่ศีรษะจะถึงหมอน ลองหยิบกระดาษใบเล็กๆ หรือสมุดสักเล่ม แล้วลองทบทวนดูว่า วันนี้มีสิ่งดีงามอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้าง ขอแค่ 3 อย่างเท่านั้น เล็กน้อยแค่ไหนก็ได้ ลองทำดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าทันทีที่คุณเริ่มมองหา โลกจะเริ่มมอบสิ่งดีๆ ให้คุณเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อนั้นคุณจะพบกับความอัศจรรย์ใจว่า ชีวิตที่เบาสบายนั้นไม่ได้เกิดจากการที่ปัญหาหายไป แต่เกิดจากใจที่มองเห็นความงดงามในทุกขณะจิตที่เป็นปัจจุบัน และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะมีหลักธรรมที่ช่วยนำทางหัวใจที่สับสนวุ่นวายของคุณผู้ฟัง กลับสู่ความสงบที่เบาสบายอย่างแท้จริง และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าแฝงธรรมะดีๆ มาแบ่งปันในทุกวัน เวลา 5 นาฬิกาเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ